สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัติ01 Channel นะครับ นะครับ พอดีป้ามาพอดีนะครับจาก ซื้อของนะครับเดี๋ยวเดินชมนะครับ ตกใจ <laughs> บีบแต่ยังไม่เคยเจอใครเลยเนี่ยบีบแต่ให้ใคร อ๋อ ครับชมบรรยากาศยามค่ำๆนะครับ พอดีเขาจะตัดท่อกันนะครับ จะตัดท่อกัน นะครับผมเห็นท้องฟ้าสวยนะครับก็เลย ถือโอกาสนะครับถ่ายทุกท่านดู จริงๆแล้วนะครับ เย็นๆมาเนี่ยครับขนลุกเลยครับพูดแล้ว นะบรรยากาศนะครับที่วังปู่เนี่ย ท่านมาท่านก็จะเห็นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ในทิศตะวันตกดูพยับ เมฆเนี่ยนะครับจะมีขึ้นทุกวัน นะครับผมเห็น นะครับพื้นที่ตรงไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองหานก็ดีนะครับวังปู่คำชะโนดผมสังเกตนะ อันนี้ผมสังเกตเฉยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อนะใครไม่เชื่อก็แล้วไป นะครับก็เห็น สิ่งเหล่านี้แหละครับ เนี่ยครับบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ นะครับเลยนำภาพสวยๆงามๆนะครับมาให้ชมกัน นะครับเดี๋ยวก็ นะครับจะตัดท่อกันที่หอพระนะครับป้าแจ้งแล้วนะครับจะประดับ นะครับด้านบนนะน่าจะแทนไม้นะครับ อันนี้กำลังไปซื้อมาชุดนึงแล้วครับแต่มันสั้นมันไม่พออันนี้ไปซื้อจาก โกบอใช่ไหมโกบอสว่างแดนดิน นะครับมา บ่อมืด เห็นรอยบ่อมืดตัดแล้วล่ะผมเข้าไปเดินดูแล้วนะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศสวยนะครับหอพระ นะครับยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วจะสวยมาก นะ เดี๋ยวเคยดูรอดูกันต่อไปครับ นะครับให้ดูก้อนเมฆก่อนเนี่ยครับมันเป็นพยับเมฆเหมือนพยับจะพยับหนาวหรือฝนจะตก นะครับก็ไม่รู้ นะครับตรงนี้ เขาก็หว่าน ต้นไม้ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับป้าให้แม่ดาหว่านไว้นะครับพอจะถึงวันงานอีกเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีดอกนะครับ จะมีดอกน่าจะมีดอกบานสะพรั่งนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ จะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ย คอสมอสใช่ไหมต้นคอสมอสครับ กำลังงาม นะครับคอสมอสกำลังงามครับ เสียงสวนะครับเขาประกาศให้สวมาช่วยกันนะครับคืนนี้ใช้เครื่องตัดนะเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ นะครับใช้เครื่องมือตัดนะแป๊บเดียวช่วยกันจับปืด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  นะครับ ก็จะมีนกนะครับบินเห็นไหมบนหลังคาน่าจะมีนกมานอนมั่งกลางคืนนะครับมีต้นไม้อยู่ใกล้ๆด้วย นะครับ ศาลาบัวชมพู นะครับเปิดทางออกตรงนี้เรียบร้อยแล้วบ่อมืดทำเรียบร้อยแล้วฝังท่อกันวันนั้นนะครับตากข้าวตรงนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วมั้งใส่กระสอบได้เนาะ แล้วก็เอาไปสี อันนี้เป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นข้าวเจ้า ดูสีเหมือนเม็ดเหมือนข้าวเจ้า เนี่ยไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าหลายๆจังหวัดนะครับฝนตก
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้มาไม่เห็นใครวิ่งไป
อันนี้ไปเอาเครื่องตัดหญ้าค่ะ
อ๋อ
ไปซ่อมมา
อ๋อ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ซ่อมไปเท่าไหร่
ฮะ
ซ่อมไปเท่าไหร่
80 บาท
โอ
สาย้นั้นมันสายน้ำมันมันขาด
อ๋อ
สตาร์ทไม่ติด
อ๋อสายน้ำมันมันขาดเราก็นึกว่าซ่อมเยอะ นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับป้าจะตัดอะไรเขาไลฟ์สดผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดหรอกนะครับผมว่าผมจะไปธุระ อยู่
ไปนั่งคนละมุมก็แล้วกัน สี่มุม เอามาไปยืนตรงนั้นก่อนขอภาพหน้าปก1 2 3 5 มุม โอเคค่ะ ไอ้ปุ๊บมาทำเวลาพอดีเลยนะ
ทันเวลาเป๊ะพอดีเลยปุ๊น่ารักมาก
ดีเลยคนกล้ามใหญ่ คนวัดก็วัด
ใช้เครื่องตัด
กันไก่
มันตีกันไก
ที่แบบมันเป็นตัดท่อพี่
ถ้าเครื่องตัดมันจะเป็นขุยๆแต่ถ้ากรรไกรตัดมันจะเรียบแล้วก็สวยงาม
อันนี้ป้าซื้อมาเพิ่มเนาะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
เออ
โอ้กรรไกรเยอะเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องช่วยกัน
อันนี้ก็อาจจะสนับสนุนก็ได้นะคะอันเนี้ย มันยังไม่พอค่ะ
กำลังหางบอาหารให้พอก่อนครับงบอาหารยังไม่พอเลยครับ
สนับสนุนได้นะคะ FC ซื้อท่อนะคะหางบก่อน
อาหารยังไม่พอเหรอคะ
อาหารยังไม่พอเลยครับโรงทานยังไม่พอเลยหาก่อนหางบอยู่นะ
โรงทานเยอะอยู่นะแต่โอ้โหโรงทานใหญ่ก็มี
โรงทานใหญ่นะของเขาของเราคือของเขามันหมดเสร็จแล้วหมดเลยของเรามันหมดไม่ได้ไง
เหรอ ก๋วยเตี๋ยวก็มีแล้วนะขนมจีนก็มีแล้วนะกาแฟแล้วก็มี
เออเขาจะทำ
ของพี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของพี่ยูโรก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้วันที่10ไม่เป็นไรคือตั้งแต่วันที่9เย็นเนี่ยเราจะต้องทำไว้แล้วไง
อ่า
วันของเราเนี่ยตั้งแต่ตั้งเต็นท์ตั้งแต่อะไรเราต้องทำนั่นแหละที่มันจะยาวลากยาวหลายวัน
ตัดให้หมดวันนี้วันตัดให้หมดนะไม่หมดไม่เลิกวันนี้นิดเดียวเอง
โอ้โห
โอ้ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
มีพี่นวัดตัดด้วยนะแป๊บ
เออ
พี่ใหญ่อยู่
ถ้าผมตัดเนี่ยผมตัดคนเดียวเลย
เฮ้ย
เออ
บอกไปกลับบ้านไปนอนกันเดี๋ยวตัดเอง
เอาไปพวกเราไป
เออ เออ อันนี้พูดเล่น
เอาพูดเล่นนึกว่าจะพูดจริง
นะครับเพราะ เราปล่อยให้ตัด เรารู้อยู่แล้วงานการไม่ค่อยทำ
อ้าว ใคร
เอ๊ะป้าแถวบ้านถ้าจะกลับบ้านนี่หน้าตาสดใสนะ
จริงเหรอ
เออหน้าตาสดใสขึ้น
นอนเยอะ
อ้าวทำไมช่องเราขึ้นแล้วมันดำ
เออ
มันดำอย่างนี้ล่ะ
ยังไม่ไปเลย
นอนไม่ได้ไปไหนเลยนอนรอลูกถึงวันศุกร์อ่ะลูกถึงจะมาส่ง
ฮะทำไมมันดำล่ะ
เปิดกล้องอยู่ปิดกล้องอยู่เลยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
สวัสดี FC ท่านนะคะ
เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
จบแล้ว